สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวก่องก๋อยมาเที่ยวงานลอยกระทงประจำปีหกหกอยู่อำอำเภอทุ่งศรีครับผมตำบลกุเรือนี่แหละครับผม เบิ่งที่นะครับบ่าวก่องก๋อยมื้อนี้มานี่นะครับเด้อ มารีวิว ในงานแข่งเรือแล้วก็ ชกมวย ทะเลเพิ่นว่าครับผม อ่า เดี๋ยวจักหน่อย คอยไปติดตามครับผม โอ้สวัสดีครับ
สองกับหมู่สิบนะครับ หมู่สิบมุมน้ำเงิน หมู่สองมุมแดงนะครับ เริ่มต้นใหม่ โอ้ หมู่สิบ ผู้ซอยทงเกษตรอัดฉีดด้วย ราชนะให้ลอยหนึ่งต่างหากพิเศษปัดชิโท อ้าวตอดเข้ามาเวลาตอดเข้ามา ตอดเข้ามาอยู่กลางๆนะครับตอดเข้ามานี่ภาษาบ้านเฮาว่าตอด เออตูดเข้ามาตูดกับตอดเอาเดียวกันนั่นแหละ กระเถิบเข้ามาครับกระเถิบเข้ามาใกล้ๆหยุด
ต้มเลยเลยครับผม
ลงลง ให้มันอยู่กึ่งกลางเลยนะครับเข้าไปอีกเข้าไปอีก
เบิ่งไกลๆเนาะครับพี่น้อง
อ่าเอาละพอฟังเสียงนกหวีดครับเริ่ม
ไกลหลายบ่เห็นพี่น้อง
เฮ้ยอ้าวอย่านะอย่านะ จะแทงให้มองเลี้ยงควายนี่ ให้ลามลำเลยไปน้ำมันคือกระดอกกระเดียแทกเดียวนี่นะ แทงมองเลี้ยงควายนี่เอามาจากบาทสักอย่างเลยเอาพอดเข้าใกล้ๆรับปั๊บเอาเออ เอาละเรื่องเอาพี่น้อง โอ้ย นะครับกินกล้วยซุปข้าเครือโพดอก ว่าในสูตรกบหนาว นะครับเอาอีกเอาอีกเถอะนึงครับ สามครั้งนะครับ ถ้าต่างคนต่างชนะนั่นสุกสามเทือพี่น้อง ถ้าผู้เดียวชนะสองเทือ ก็แสดงว่าชนะไปเลยกติกาง่ายๆนะครับ เอาตอนคุณไปเอกผู้สองเข้า เป็นยังไง ถอนตัวบ่ โอ้ย นางเขาดังว่าเหรอ เออ เดี๋ยวแพ้ลุกยังไงเชื่อซื้อมูสองกันเลย เออโอ้ยพอต้องห่วงนะครับคนทำทาซื้อยกแรกทำทาซื้อ ทำทาซื้อ นะครับ เบิ้งยกสองคนแสดงให้เบิ้งไป อ่า นะครับ ชกกันสามยกนะครับสามยก ถ้าใครชนะนะครับติดต่อกันสองยก ก็ถือว่าชนะนะครับ ถ้าชนะคนละยก ต้องตัดสินในยกที่สามนะครับง่ายๆกติกา ฮะนะครับ ขึ้นไป เอาพี่เลี้ยงยังให้น้ำอยู่นะครับยังมัดกระจับอยู่เอาขึ้นไปบ้างเลย เออ ไปแล้วครับหมู่ที่สองเสื้อแดงๆนะครับ ทุ่งเกษตรนะครับเสื้อสีน้ำเงินมุมน้ำเงินใส่เสื้อชูชีพพร้อมลอยน้ำบ่เป็น ประธานตกลง คุณจังบนจม เออ นะตอนเข้ามาครับตอนเข้ามา เออ กำลังจะเริ่มแล้วครับยกที่สองตอนเข้ามาอีกครับตอนเข้ามาอีก ฟังเสียงนกหวีดนะครับเดี๋ยวฟังนกหวีดพิธีกรของฮักกันเองหรอกนะครับอ้าวเตรียม พิธีกรเองครับบอกนกหวีดเลย นะน้ำมาดิว่าจังได้ เออนับเข้ามานับเข้ามานับมาถามไปแม่นับมาหมดผมมาหากูดิมาเดี๋ยวมา เอาเว้ยเอาพี่น้อง เอาใครดีใครได้นะครับ เอาละมันคือใส่เบ็ดเอ๊ะอ่า มือนี้ละ ไปใส่รางวัลนะครับ ยกที่สอง หมู่สองกับหมู่สิบนะครับเริ่มแล้วนะครับยกที่สอง มุมแดงหมู่สองนะครับมุมน้ำเงินหมู่ที่สิบทุ่งเกษตรว่าอย่างไรเออ เออ เอาจริงไหนเนี่ยนี่ กัดเขียวให้มันขึ้นน้ำมวยเลยทีโอ้ ยิ้มใส่กันอยู่ โอ้โห เอาเอาเอา เอาเอาเอา เอานะครับตอนเข้ามาตอนเข้ามาแขนมาถึงกันตอนเข้ามานะครับ ไผ่สีเป็นไผ่บ่นี่ นะครับ ปึ๊บปึ๊บปั๊บเอาน้ำเข้าไป เอา เอา เอาเอาเอาจับตา ทุ่งเกษตรชนะไปแล้วนะครับ เออนั่นแหละง่ายๆนะครับ เออ เออพี่น้อง บ้านใครบ้านเรานะครับเชียร์เอานะครับ กุดแกกับกุดไก่แก้ว นะครับ เออ เอาพี่น้องเจ้า โอ้โห โอ้ เออ เมืองเอาพี่น้องเมืองเอา นะครับกำลังใจสำคัญที่สุดนะครับมาเชียร์มาให้กำลังใจกับนักกีฬา นะครับ อ่ะเริ่มเลยพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้ว มาแล้วแล้วครับมาแล้ว โอ้ เอ้ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว พุทธแก้วกับพุทธแก้วพี่น้องไผสิเป็นผู้ชนะเนาะวันนี้เนาะ ฮะ ไปแล้วมาเนี่ยเอ้า เอ้า พุทธจำพุทธ พุทธจำพุทธมาแล้วพี่น้องมาแล้ว เอ้า เอา โอ้ โอ้โอ้พุทธจำพุทธพุทธจำพุทธเอาพุทธจำพุทธพุทธจำพุทธพุทธจำพุทธเอาพุทธจำพุทธเอา พี่น้องมาเอามาเอา เนี่ยหมูทั้งพังพี่เด้อนี่เสียค่าขนาดนี้ โอ้ จับ โอ้โอ้ จำพุทธเอาพุทธจำพุทธพุทธจำพุทธ โอ้โอ้โอ้พุทธจำพุทธพุทธจำพุทธเอาพุทธจำพุทธเอา พุทธจำพุทธเอาพุทธจำพุทธพุทธจำพุทธจำพุทธจำพุทธ เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เอา เอาเอาเอาบาดไหนเด้อเสียบาดไผ่บาดมัน เอา เอา ไปแล้วไปแล้วโอ้สีแดงเข้าเส้นชัยนะครับ เออนั่น
บอกน้ำที่พี่เคยมีความลาคิดว่าความเดิมเริ่มรักพี่เขามานั่งคุยเบอร์ ขอบรักขอบรอก่อนรักพี่ยังเคยเจอหัวใจพังเพลิงเดิมพี่เคยเราลานแต่มาวันนี้พี่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปแล้วดังสายน้ำชี หัวใจลอยลองจะย้อนขึ้นคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีวอมา โซสาลายังเขาสามารถเรื่องกันไปสมาผู้ไปเอาใจเจ้าสนักความรักมันแต่มันไปมันไปมันอะไรอยากใจได้หลอกมันมาจ้องละไมของคนไปคนคนอยู่ไปเอาใจเจ้าส่งมาสัญญาแม่เขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองที่นี้สำรองรักเขากดมองให้ใจเจ้า หยุดน้ำตาดาเกี่ยวร้องไห้ดังลำชีจะเอาเอาความจำจบไปเขาเอาใจซองเราเพียงกันเจอ เขาคนนั้นคนนั้นรับปลามันชี้ยังตื่นเขาคนนั้นคนนั้นรับปลามันชี้ยังตื่นยังเพิ่นละเมื่อเขาก็น้ำลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วงก็คอยก็ห่วงแม่สาวลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับรักดึกเขา ให้หวนกลับย้อนมา ก็เป็น ดังภาพแค่ว่าคอยซับน้ำตาหัวสาวลำน้ำชีพอที่ความหลังมันตุกพอที่ความหลังมันตุก ตุกมาใส่ว่านับคนละคนคนอยู่ไกลก็ให้เกเป็นเสียครับเขาเจดามาชักดังเดือดได้ทำไมเป็นไรไม่ใช่ไหม ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ ฟอดแม่ฟอด เอาที่สบายใจครับมีแต่เพื่อนบอลน้ำอาจารย์เราเอาที่เธอสบายใจครับไปกันต่อกับพิเศษคุณแม่กันแล้วกันนะฮะ โอเคเลย เอาที่เธอสบายใจ ถ้าหากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกันทางเมื่อมีความหวังข้างหน้าที่ก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วว่าเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้ใช่ไหม เอาโลดหน้าเอาที่สบายใจไปซาไปโน่ เจ้าจงไปดี เมื่ออยู่ด้วยกันมันทรมาน พอมีความบ้านก็มีความสุขเป็นทุกทางดีอายอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้าเต็มที่แต่ยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมานานเจอ บ่ต้องญาติพี่ความทั้งตกนาบ่ต้องญาติพี่ความทั้งตกนากันเกิดมาเป็นอะไรนี้บ่บ่กระทั่งไอ้กระช่องใจเด้อบ่อยากให้เราคนในโลกเป็นทุกข์ขาดเขามีความสุขว่าเลยครับอาย เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองอายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้ เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตละวายยังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากโอทอดทิ้งแกรอไปสักมาที่บอกให้กลับมาให้คอยหาดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำ ความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บให้ได้เสียทนเอาเจอ แล้วในทำลายสูงใหญ่เก่าแล้วในทำลายสูงใหญ่เก่าแล้วเห็นเขาสีก็มีละสีก็มีละสีก็มีพัดสุดชีวิตก็ห้ามน้องบ่ได้ บ่ได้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 เลยลาหมดความบ้าเก็บภาพความหลังไว้ดวงตา เอาที่เธอคิดว่า สบายใจ เจอ หาบอกจอดบอกสวัสดิ์สวัสดีจอดเรา